สบายดีเนาะ อ่าสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Samart Channel เนาะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ อีกมื้อหนึงเนาะ มื้อนี้เนาะ อ่ามื้อนี้มาดก็บ่ได้ไปไสเนาะบ่ได้ไปเลาะไปเที่ยวไสเบิ่งดอกไม้ไหมทุกคน อ๋อบรรยากาศดี มาดก็บ่ได้ไปไสเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาดจะมา เป็น มาดจะมาบักกกมะฮุ่งเนาะ นี่เราก็เก็บมีดมาพร้อมละ เก็บมีดมาพร้อมเนาะ นี่นะ เราจะมาบักกกนี้เนาะทุกคนนี่ ถือว่ากกนี้ฮั่นมันเป็นอย่างคือบักเพราะว่ามัน มันใหญ่แล้วทุกคนมันใหญ่แล้วก็ นี่มันขึ้นสูงๆพุ่นละ แล้วก็เฮ็ดให้อันโตกำแพงนี้ มันกำแพง มันยากมีอันหอยลาวหน่อยนึงแล้วทุกคน อยากมีหอยลาวเนาะ เราก็จะมาบักกกมะฮุ่งนี้ ก่อนเราจะบักเนาะเราต้องอันอีหยังทำพิธีแบบว่า ให้มันเป็นอ่า อย่างผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะบอกว่าเออ ให้ครอบให้ ครอบเพิ่นนะเนาะ ว่าเป็นสิ่งที่ เป็นกกไม้ก็แม่นสิ่งหนึ่งที่มีสิ่งที่มีชีวิตเนาะที่มันต้องการออกซิเจนคือเฮาเนาะ <coughs> เป็นกกนี้เลยทุกคนโอ้กกบังไง กกบังใหญ่เลย นี่ พอเขากินมากมันได้อันสามปีแล้ว สามปีแล้วกกนี้นะ ตั้งแต่ตอนนั้น มาหากันมาอยู่ใหม่ๆเนาะอยู่ห้อง อันนี้ตอนนั้นน้อยๆ ส่วนอัน กกอันน้อยๆมันจะอยู่นี่เนาะทุกคนนี่ นี่เพราะว่าเอาเอาแก้นตัวนี้แหละเดี๋ยวมาพาทุกคนไปเบิ่ง เดี๋ยวนี้เขาก็ยืนอยู่กำแพง ใต้กำแพงไป นี่ เขาก็ยันตกคือกันนะ <laughs> เนี่ย เห็นป่ะนี่ กกน้อยๆนี่ เป็นอันกกใหญ่ๆเนาะเขากินอันมากมันแล้วแล้วเขาก็เอาไปปะไปฮะแล้วมันก็โป้งสองสองกกเนาะทุกคน สองกก แล้วตัวนี้มันอันนั้นมันใหญ่โพดแล้วเขาจิตัดบักออกเพราะว่ากำแพงเพิ่น ยานมันกำแพงมันสิหักสิแตก เดี๋ยวมันสิยุ่งไปใหญ่กันใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาบักนำกันเลย ว่าเขาต้องเฮ็ดอะไรได้เนาะ เดี๋ยวมาจะตั้งกองก่อน เห็นบ่ บ่ฮู้ว่ามันสิลงไปเลยเนาะ นี่ ตรงนี้เนาะ ลบเพิ่นก่อน เดี๋ยวนกเพิ่นแล้วเนาะเก็บบักเลย เราจะเอาล้มมาฝากพี่ ตกให้น้องเนาะ ฮู้ว่ามันสิล้มบ่นี่ ล้มฝั่งใดเนาะ กล้องมันสิตก ลงแล้ว หัวมันกันหรือเปล่า ลงมา เจอ มันลงแล้ว เออ เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว โอเค ทุกคนเป็นยังไงลงเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ กุ้งงูเห่า นี่ลงเรียบร้อยวันนี้เขาจะไปลงไปเก็บ อนามัยให้ละเอียดเนาะ เก็บทางลุ่มพุ่น โอ้ ตกใจหมด คิดว่ามันสิล้มไปทางนั้นนะย้านมันล้มมันทุบกำแพงย้านกำแพงแตกเนาะ อันนี้ลงไปเริ่มลุ่มเลย ลงไปลุ่มเลย คน เดี๋ยวเขาจะลงไปลุ่มเลย นี่มีด อันนี้ก็จะเป็นมีดเนาะเดี๋ยวเขาจะบักทางลุ่มพร้อมเนาะ เพื่อให้หากมันตายอย่าง เดี๋ยวเขาจะลงไปลุ่มไปเลย นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวลงไปเบิ้งที่น้ำลุ่มเลยเบิ้งน้ำกัน ล้มเลยเนาะ กำแพงเพิ่นก็อยาก ตอกอยากแตกอย่างไรหนึ่งเนาะ เพราะว่า กกมะฮุ่งมันใหญ่แฮง เดี๋ยวลงไปค้อนแล้วก็เก็บมะฮุ่งกันมาไว้มื้อนึงสิตำกินเนาะ โอ้เละหมดเลยหมดเกือบ คนเห็นบ่ ใหญ่มาเฮ็ดกำแพงเลย มันเริ่มมีรอยร้าวนิดนึงเนาะ มีรอยร้าวนิดนึงร้าวหลายเติบ ร้าวหลายเติบ เราเลยตัดสินใจ บักมันลงซะ โอ้ อันนี้ก็กำลังสุกอยู่ อันนี้ก็ใหญ่ครับทุกคน ใส่คุกไปเลย นี่เนาะ สีหน่อยเนาะ แต่ก็มีดอกน้อยๆอย่างเสียดายอยู่แต่จำเป็นเนาะ ว่าฝากเงินซัวซิโก้ได้มันตรงเป็นง่ายเนาะนี่ฝากเงินมันล้าวนิดนึงเลย มันล้าวที่กุ๊กมาว่ามันคงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันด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 ันออกมาเลย เดี๋ยวไม่ก็จะเก็บพวกนี้เอาเขาไปแคบๆเนาะ ประมาณให้มันเอามีละเอียดนิดนึง มาตั้งกล่องก่อน ยก ผมเอาไปชี้หน่อยเนาะเนาะ อันนี้มา ลงมาเลยเนาะเดี๋ยวผมชี้หน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะมีแต่ว่ามาดมาอันบักกุกมะฮุงแล้วก็เก็บเมียนอันสถานที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าอันกกมะฮุงนี้มันเป็นกกมะฮุงที่มันได้อายุโดนแล้วเนาะสามปีก็ว่าได้เนาะตั้งแต่มาหาเข้ามาอยู่ห้องนี้เนาะแต่ก็มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเฮ็ดให้อันฝามันยังมีหอยลาวนิดนึงเนาะมีหอยลาวนิดนึงมาเลยเรียกว่าตัดมันตัดมันลงเนาะเพื่อให้มันฝาเงินตัวสีลาวไปกว่านี้เนาะฝาฝากำแพงเนาะกำแพงหัวกำแพงหัวเนาะ กำแพงหัว ลูกมันลาวอยู่มันแตกออกมาอยู่กกมะฮุงดันดันดัน
เป็นไงกันทุกคน เขาก็เก็บไปเมียนแล้วแล้วเนาะเขาก็ได้มากหุงมาที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่อัน นี่เขาละเนาะ นี่ ได้บังหุงเนาะเขาจะทำการล้างมั้งล้างนั้นล้างนี้แล้วก็ล้างมือตีล้างมือเนาะ ได้บังหุงอยู่ หนึ่งสองสามสี่ สี่หน่วยทุกคน ได้บังหุงสี่หน่วย หนึ่งสี่หน่วย ก็ถือว่า <laughs> เมื่อยเติบในหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีอย่างไรเนาะก็มีแต่ว่ามา บักกกมะฮุ่งเพราะว่ากกมะฮุ่งมันอัน มันเรียกว่ามันใหญ่แฮงแล้วก็เฮ็ดกำเฮ็ดให้กำแพงมันร้าวหน่อยนึงแล้วเราก็บักมันออกเนาะ แล้วก็มาเฮ็ด เขาก่อนจะบักกกมะฮุ่งเราก็มีวิธีเอ็มอย่างตามศาสนาหรือว่าตามความเชื่อเนาะชาวผู้แก่มันบอกเนาะก็เลยเฮ็ดตามเนาะเขาก็ประมาณนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีอย่างไรมีแต่พาทุกคนมาเพิ่งวิธีการตัดมะฮุ่งของมาดเองเท่านั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ได้อำลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดรูปหัวหอไปมาได้เด้อกด Subscribe มาได้เพื่อให้กำลังใจให้มาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย